สถานสถานที่เฮียนลียังทิ้งนะ
โอ้ยก็เล่นจำรักไม่หอย อย่าลืมเบอร์เด้อ
No, no.
No problem. P three new លេងជឹកនោះ
โอ้เจอแล้ว
เออหลุดหลุด
จดไว้สั้นจดมือไว้สั้น จดไว้อยู่ข้างหลังจดไว้
ดูที่มือนะครับกำลังพนมมืออยู่นะครับว่าจะให้ตัวเลขอะไรนะครับ
อย่าเอาไปของตาทิ้งอ่ะ
ตอนนี้ดูที่มือกันนะครับ
พ่อปู่นาคราชเข้าแล้วจอม จอมปลวกไอ้ไข่กุมารทอง
นี่พ่อปู่เข้านะครับพ่อปู่กำลังเข้านะครับ
โลกยังไม่บอกเนาะ
ใจเย็นๆครับเดี๋ยวบอกหมดทุกคน เดี๋ยวตะโกนดังๆนะ ให้คนอื่นโชว์ได้ไหมดวงตา
เก้าสอง
สองสี่สองสี่
สี่ เก้าสามเก้าสามห้าหนึ่งล่าง
ดะเสดยร้อยคุณร้อย
ใช่ไทยใหญ่
<laughs>
ไม่ลูกเคยจำได้บางครายยืนคนมีบุญอ่ะ
อืม
ออกออกเลยนะเลขฝันเนี่ย
อืม
เนี่ยเลขห้าแปดสี่นะก็บางครายยืน
เลขอะไรนะ
เอ๊ะ ฮะ
เลขอะไรนะ เมื่อกี้
ไม่เรียกบางใครอย่างบางใครยังจำได้คนเขามีบุญเขาบริจาค
เออนี่บางไพร
อืม
อันนั้นให้
อ๋อ
โรงพยาบาลอ่ะ
อวัยวะ
อวัยวะสามอย่างได้ทั้งสามอย่าง
อืม
แล้วไม่ใหญ่
แล้วพอวันหวยออกมาออกฝาโลงเลยที่สามเก้าหรือเก้าสามเนี่ย
จาน
อืม
จำได้เลยคนเขามีบุญ
แล้วงวดนี้ได้อะไรบ้างไง
ตรงนี้หนูไม่ได้ฟันถึงเกน่ะแต่เห็นฝาโลงของน้องชายน่ะ
อืม ฝาโลง
เนี่ยนี่นี่นี่เลขฝาโลงของน้องชาย
เลขเดียวกันกับฝาโลงเลยป่ะ
จ้าจ้าเนี่ยหนูมันจะเนี่ยเลขฝาโลง
อ๋อ
อะไร
นี่เลขฝาโลงของคนตาย
ห้า
ห้าแปดสี่
ห้าสี่แปดห้าแปดสี่
ห้าแปดสี่
จ้า นี่เลขฝาโลงค่ะ
อ่าไอ้เก้าเจ็ด
อันนี้ของ
เก้าเจ็ดห้าที่นี่
จ้า
แต่มันก็ตรงกันใช่ป่ะ อันนี้อันนี้ก็มีอันนี้ก็มีตรงกันกับฝาโลงด้วย
จ้ามันตรงกันกับฝาโลงจ้ามันตรงกันจ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
เนาะ อันนี้ล่าง
จ้า อันนี้ล่างคือกลับอันตอนนี้มันออกสามเก้านั่นบนใช่ไหมโอ้ยล่างเออล่าง
อ่าฮะ อ่าฮะ
อันที่งวดที่แล้วสับ
อันนี้เก้าสามอันนี้มันกลับ
นี่แหละเลขเดิมนะ
เลขเดิม
เออกลับอันนี้กลับนั้นสามเก้า
มากลับ
อ่า
อันนี้เก้าสามมันกลับ
อ๋อ มันยัง มันก็กลับเลขเดิมแต่ยาย
จ้าจ้า
ยายน่าจะจัดตัวนี้หนักใช่ไหม
นี่จัดตัวนี้หนูมั่นใจ
โอ้จัดตัว
ไม่หนูชอบน่ะชอบตัวนี้
ยายชอบตัวนี้
ไม่มั่นใจหรอกหนูก็ว่าอะไรเงี้ยหนูหนูไม่เคยซื้อ
แต่ ชอบมัน ตามภาษาคนชอบเนาะธรรมดา
ไม่เห็นเลขหนูเห็นแต่หนูไม่เคยเล่นหวยหรอก
อืม
ที่ได้ได้
ไม่เคยเล่นหวย
ไม่เคยเล่น ไม่เคยจริงๆซื้อลอตเตอรี่ไม่เคยเล่นจริงๆหนูไม่เคย
ไม่ใช่หวยซื้อลอตเตอรี่แหละ อืม
เล่นใต้
ลอตเตอรี่หนูไม่เคยซื้อเพิ่งมี อันนี้แหละหนูซื้อใบหนึ่ง
อืม
เล่นใต้ดินก็ได้
อ่า อ่ะ ยายปะ
อ่าแล้วแต่คนชอบ
ครับ
ได้โจ
นะ อันไหน อัน อันนี้
อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ อันนี้ไม่ชัด
อันนี้ไม่ชัด
อืม
อาจารย์เลยจัดอันนี้ให้
อ่า
ให้ชัดชัด
ใช่
ชัดชัดๆเป็นเก้าสองสี่ เจ็ดห้าเก้า ห้าแปดสี่ เก้าสามห้าหนึ่ง นะครับ นี่จากนี้ลอกออกมา
ยังไม่ได้
เก้าสองสี่ จูนลงเลขเก้าสองสี่จูน จ้า จ้า เก้าเก้าห้าเจ็ด จ้า ห้าแปดสี่
เอาปรับเนี่ยพ่อราโง่ราชบ้า
แปดเก้าสามห้าหนึ่ง
สองสี่ เก้าสองสี่
ห้าหนึ่ง
โอเค
เดี๋ยวถามยายก่อนที่ยายโอเคเนี่ยยายได้อะไร
โอเคเหมือนกันแหละ
ยายได้เลขนี้ ยายยายยายมั่นใจตัวไหนบ้าง
ยายมั่นใจ
หืม
มันจะเลขไหน ยายนะ
อืม
แต่ก็ไม่มั่นใจแล้วเนาะเอาเอาไปงั้นซื้อทั้งหมด
สามตัว
เน้นตัวนี้ยายมั่นใจเหรอ
เนี่ย
ยายมั่นใจตัวนี้
อืม
ซื้อทั้งหมด
นะครับ
แม่ตอนนั้นเขายังเขียนให้หนู อันไหน
อืม อืม มีเยอะนะครับตอนนี้
ได้ใบเดียว
ห้าสองสี่
เก้า เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดเก้าห้าสองสี่ แต่หวยนี่นะอย่าไปโลภมามันทำไมออกสามก็ออกสอง ตัดเป็นล่างเป็นบน
อืม อืม
เพราะทำไมต้องออกสามก็จะออกสองสองตัวล่าง
ก็สองตัวตัดเล่นตัดเอาสองตัวบ้าง
เออ ใช่แบ่งงวดที่แล้วเนี่ย
แบบบทที่แล้ว
ที่ให้ก็ไปเก้าสามหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้ที่อาจารย์ให้มาใช่ไหม เลขตัวนี้ป่ะ
ใช่แล้วใช่
เก้าสองสี่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เก้าห้าเจ็ด
อีอีตัวเนี่ย เป็นสอง หรืออาจจะอี แต่ที่จดให้เมื่อกี้มันเป็นห้าสองห้าสองสี่นะ
ห้าสองสี่
อืมไม่ใช่แปดเป็นห้าสองสี่
อ๋อ เป็นห้าสองสี่ไม่ใช่แปดนะห้าสองสี่
อ่าใช่ใช่ ห้าสองสี่
ห้าสองสี่
อ่า
ก็เจ็ด ห้าเก้า
ใช่ใช่
เก้าสองสี่ห้าสองสี่
อืม
อ๋อเจ็ดห้าเก้านะครับ
แค่นี้หวยมีแค่นี้มันมันผิดถูกก็มันไม่ว่ากันเรื่องของธรรมดาเรามองไม่เห็นนะ
ครับผิดผิดถูกมันว่ากันไม่ได้ครับ
ใช่ใช่เราไม่รู้มันออกที่กองฉลากเนาะ
เรามองไม่เห็น เราก็มาเอาเหมือนกันเราก็มาลุ้นมาเอาแต่อาจารย์ก็คือจะชอบจะเอาตามจอมปลวกใช่ไหมครับก็คือถ้าจอมปลวกขึ้นที่ไหนก็จะไปไปเอาที่นั่น
ใช่ ทีแรกจะไปเนี่ยว่าทีแรกผมว่าจะไปวัดจุมศรี
อืม
เขาไม่ให้นะ ตีเขาทอดจำหรืออะไรเขาบอกเขาไม่ให้เขาทำเขาเขาจะอยู่ปู่ผีพระขาวจะลงองค์เดียวแต่คนอื่นเขาไม่ให้ทำอ่างทองผมก็ไปวัด
ใช่ครับ
ไปอย่างบ้านใหม่เขาก็ลุมเลย เคยไปไหม
ยังครับ
โอ้ตะเคียนเนี่ยห้าสิบกว่าต้นแต่เขาไม่ให้ทำเขาเอาร่างทรงที่นั่นทำแต่ไม่เข้า
อืม อืม
ผมไปผมไปทั่วเนี่ย นครสวรรค์ก็วังใหญ่ที่ตะเคียนไหมที่เขาขุดมาเนี่ยไปเขาไม่ให้เขาไม่ให้ทำผมไปทั่วเนี่ย
ครับ อืม แล้วอาจารย์ทำตะเคียนได้ไหมครับ
ทำ
ตะเคียนก็ทำอ๋อ สุรินทร์เยอะ
อืม
ตะเคียนตะเคียนเป็นตะเคียนตาย
แต่ยังว่าเขตบ้านผมมีเขตเนี่ย ของแล้วมันอยู่แถวนี้ทางนู้นไม่ค่อยมี
ครับ
ทีนี้มาทางนี้ <laughs> ทางนู้นนานๆจะมีที
แถวแถวนี้ก็อย่างเมื่อวานเมื่อวานก่อนก็จะขุดพบฤาษี
เออเขาเล่าให้ฟังว่านั่นอยู่ตรงไหนด้วย
แต่ ฤาษี อยู่ศรีขอรภูมิ
อ๋อ
ครับ สีขอ